อยากซื้อตุ๊กตามือสองนะคะ ต้องดูอะไรบ้างนะคะ วันนี้เนยเอาเทคนิคนะคะมาแชร์กันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ให้เราลองเช็คตำหนินะคะ กับทางร้านค้าว่าปกติแล้วเนี่ยของมือสองนะ มันก็จะไม่ได้มีความแบบใหม่ 100%เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นของมือสองดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่าน้องสภาพเป็นยังไงนะคะ ก็ลองเช็คถามกับทางแม่ค้าได้เลยนะคะ หรือว่าร้านค้าที่เราจะไปซื้อว่าน้องมีตำหนิอะไรไหมนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องของขนาดค่ะ บางทีเนี่ยเวลาเราดูรูปในออนไลน์อย่างเงี้ยสมมติถ่ายรูปมา เราอาจจะเห็นว่าน้องดูตัวเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องอาจจะตัวใหญ่ก็ได้ หรือว่ากลับกันนะคะ จริงๆน้องในภาพเนี่ยดูตัวใหญ่นะคะ แต่พอเราได้มาจริงๆเนี่ยอาจจะตัวเล็กอย่างนี้ เราอาจจะลองถามไซส์เขาว่าน้องขนาดประมาณกี่นิ้วนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราได้กดสั่งซื้อเราก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเค มันตรงปกนะ มันไม่ได้แบบเล็กเหมือนที่เราคิดอะไรแบบนี้นะคะ และอันที่3นะคะ เทคนิคก็คือในเรื่องของการดูร้านค้าค่ะว่าร้านค้าที่เราจะไปซื้อเนี่ยเขามีผู้ติดตามไหมเขามีการซื้อขายสินค้าจริงๆไหมนะคะ อาจจะดูจากรีวิวนะคะว่ารีวิวดีหรือไม่นะคะ หรือว่าดูจากการที่ ในโซเชียลมีเดียหรือว่าในร้านค้าของเขาเนี่ยมีการ active นะคะ สมมุติว่าเราจะไปซื้อของใน Shopee ใช่ปะแล้วเราก็ไปเห็นว่าร้านค้าเนี้ยเขาขายตุ๊กตา แต่ว่าอาจจะแบบ active one year ago คือแบบเคย active สิ่งนี้ประมาณ 1 ปีเป็นที่ผ่านมาอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยเขาอาจจะเลิกขายไปแล้วนะคะ ก็เราก็อาจจะลองพิจารณาจากการที่ active status ไหมนะคะ แล้วก็ดูคะแนนรีวิวนั่นเองนะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนยได้เลยที่ Bedroomdolls นะคะ